สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำภาพพิมพ์กระจกกันนะคะ ก่อนอื่นก็มาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีนะคะ แผ่นอะคริลิกค่ะ หรือจะทำบนกระจกก็ได้ค่ะ แต่ที่ใช้แผ่นอะคริลิกนี่นะคะ ก็คือพกพาง่ายค่ะ เอาไปล้างก็ง่าย อีกอย่างหนึ่งก็คือสีค่ะ จะเป็นสีน้ำหรือว่าสีโปสเตอร์ก็ได้ค่ะ และอุปกรณ์สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือฟอกกี้ค่ะ <laughs> เอาไว้สำหรับฉีดนะคะ แล้วก็พู่กันค่ะ ไว้แต้มนิดนึงนะคะ และอีกอันหนึ่งคือที่สำคัญคือกระดาษค่ะ ควรจะเป็นกระดาษที่หนานิดนึง ประมาณ 200 แกรม ไม่งั้นก็เป็นกระดาษอาร์ตการ์ดแบบนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกันที่เลือกสีนะคะ เอาสีมาป้ายลงแผ่นอะคริลิกค่ะ จะใช้สีที่มันเข้ากันหรือว่าสีที่มันตรงกันข้ามก็ได้ค่ะ แล้วแต่นักเรียนจะเลือกเลยนะคะ ป้ายให้เป็นที่ๆค่ะ สีอะไรดีคะ น้องโพนี่
สีส้มค่ะ
สีส้มเหรอคะ โอเคค่ะ แล้วก็เราจะใช้ฟอกกี้นะคะ ฉีดให้มันละลายค่ะ แล้วก็แอบใช้พู่กันเกลี่ยๆนิดนึงนะคะ ให้สีมันละลายมากขึ้น จะเอียงแผ่นก็ได้นะคะ ให้มันสีมันไหลๆห่างกัน แล้วก็ใช้กระดาษนะคะ วางไปเลยค่ะ แล้วก็หมุนค่ะ พอออกมาก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ เราสามารถใช้เทคนิคอื่นช่วยได้นะคะ บางทีก็ใช้ฟอกกี้ฉีดเข้าไปก็จะได้เป็นจุดๆค่ะ ให้มันไหลเพิ่มก็ได้ค่ะ เสน่ห์ของมันอยู่ที่ การไหลของสีนะคะ ฉีกเพิ่ม นี่ค่ะ นี่ค่ะก็จะเป็นชิ้นงานได้ชิ้นหนึ่งนะคะ ถ้าสียังไม่แห้งนะคะ ก็ทำต่อได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะผสมสีเพิ่ม ก็จะเห็นนะคะว่ามันเป็นได้แบบนี้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมีนักเรียนแลกเปลี่ยนจากสาทรมาช่วย ลองทำนะคะ เชิญน้องโพนี่เลยค่ะ ที่อธิบายไปเมื่อกี้น้องโพนี่เข้าใจใช่ไหมคะ
เข้าใจค่ะ
อะค่ะ เดี๋ยวครูจะคอยช่วยนะคะ น้องโพนี่ลองทำ ใช้สีอะไรดีคะ
เอาสีชมพูค่ะ บีบสีลงไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ บีบสีลงไปนะคะ แต้มเอาบางๆก็ได้ค่ะ มันจะได้ไม่เป็นก้อนมากนะคะ เวลาทำ
ค่ะ
ค่ะ <laughs>
แล้วก็เอาสีน้ำเงิน
โอ้โห น้องโพนี่ชอบสีตัดกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มากเลยค่ะ
<laughs>
แล้วก็เอาสีเหลือง
ดีค่ะ
ต้องเอากี่สีอะคะคุณครู
แล้วแต่เลยนะคะว่านักเรียนต้องการกี่สีค่ะ แต่ถ้าใช้สีมากเกินไปสีมันจะออกมาเน่าๆตุ่นๆนะคะ ไม่ค่อยแนะนำค่ะ
เอาสีนี้เสร็จแล้ว
ค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้ฟอกกี้ฉีดเลยค่ะ ถ้าสีไม่ยอมละลายก็ใช้พู่กันช่วยได้นะคะ
อืม อันนี้หนามากเลยค่ะคุณครู
นั่นน่ะสิคะ ทำไมหนาขนาดนี้
ไว้ดำเลยค่ะ
ก็ใช้พวกไอฉีดได้ค่ะ นอกจากพู่กัน ได้เลยค่ะ
โอ้เสร็จแล้วค่ะ
เอียงให้มันไหลไปเพิ่มอีกนึงก็ได้นะคะ แล้วก็ใช้กระดาษค่ะ
แล้วก็หมุนใช้ด้านที่
ค่ะวางทับ ใช้ด้านที่มันๆหน่อยนะคะ ทับแล้วก็ หมุนหรือขยับตามที่ นักเรียนต้องการได้เลยค่ะ ไหนออกมาเป็นไง โอ้โห ดูผลงานของน้องโพนี่กันนะคะ สวยใช่ไหมล่ะคะ นั่นแหละค่ะ วันนี้ก็พอเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ